สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องบูมโรบินก็จะพามาชมนะคะ โรงแรมนะคะ ที่หนึ่งก็คือโรงแรมนะคะ พูลแมนนะคะ จังหวัดภูเก็ต นะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะมาพักผ่อน นะคะ ในวันหยุดนะคะ ก็มีบรรยากาศดีมากเลย นะคะ เป็นรีสอร์ทนะคะ เป็นรีสอร์ทประมาณเชิงรีสอร์ท นะคะ จัดสถานที่ได้สวยงามนะ มุม relax นะคะ ก็มีทีวีให้ดูด้วยนะคะ มุมหนังสือถ้าใครอยากจะ ดูทีวี นะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ของโรงแรม นะคะพูลแมน นะคะ นี่ก็เป็นศาลานะคะ สามารถที่จะออกไปชมวิว ศาลาชมวิว นะคะ อันนี้ก็นั่งเล่นนะคะ ถ้าฝนไม่ตก ก็สามารถที่จะนั่งเล่น บรรยากาศเอาไปเลย100 วิว นะคะ สวยงาม ศาลา นะคะ ก็ มาเดินชมเดินเล่น โรงแรมพูนมันนะคะ พูนเมนโทษทีพูดผิดพูนเมน จังหวัดภูเก็ต บรรยากาศ นะคะหน้า front ที่ต้อนรับแขกนะคะ มองไปด้านหน้าก็ จะเห็นทะเลนะคะ แต่ช่องบูมโรบินนะคะ จะไม่รีวิวทะเลนะคะ คลิปนี้นะคะจะรีวิวให้ดู บรรยากาศนะคะในโรงแรมนะคะ ซึ่งสวยงาม มาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องบูมโรบิน นะคะ ถ้าใครที่ถูกใจที่ได้เห็นบรรยากาศสวยงามนะคะ ของภูเก็ตนะคะ ที่พักนะคะ โรงแรมที่พักพูลแมนนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตก็ช่วยกด ถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบูมโรบินด้วยนะคะ ถ้า กดถูกใจถูกกดไลค์กดแชร์ให้แล้ว เดี๋ยวบูมโรบินจะพาไปชมทะเลนะคะ วัน คลิปหน้าพาไปชมทะเลสวยงามนะคะ อยู่ที่แหลมพันวานะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีค่ะ อย่าลืมช่องบูมโรบินด้วยนะคะ